สวัสดีครับทุกคน <laughs> โอเคครับ เกินมาตั้ง 26 วินาที วันนี้คุณอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom ครับ ไม่ใช่ Oven Bake <laughs> วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับ เป็นเรียกว่าไงอะเรียกเป็น co-op ได้ไหมเป็นกิจกรรม co-op ระหว่าง Cookie Run กับSonic นะครับ The Hedgehog โอเค <laughs> งงไหม <laughs> ผมว่าจะพูดงงๆหน่อยนิดนึงโอเค โอเค เราเข้าด่านกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ให้มันเสียเวลามากเกินไป อันนี้เราสามารถตั้งค่าเป็นทีมแนะนำได้นะครับ ทีมแนะนำผมก็จะมีคุกกี้รสราสเบอร์รี่นะครับ แล้วก็คุกกี้รสนม คุกกี้รสซอสพริกครับ มันอร่อยตรงไหนวะเนี่ยคุกกี้รสเอสเปรสโซ่ครับ โอ้ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็คุกกี้สมุนไพรแล้วก็เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ พลังต่อสู้ระดับยากอะไรรับพลังเพิ่มอีก 100% ถ้าเรามีคุกกี้ Sonic ใช่ไหม อันนี้ Sonic จะอยู่ในทีมเราหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ โอเค เราจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ใช่ไหม
この勝負もらった。今度は激辛だよ。
นี่เราต้องเปิดหา Sonic ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ว้าว โอ้ เก็บลิงครับ เก็บลิงสวยเว้ย สวย สวยเว้ยพี่ สวยเว้ย สวยเว้ย ไม่อยากได้ Sonic เหมือนกันเนี่ย นี่ต้องทำการเติมบ่เนี่ย <laughs> ไม่เติมไม่มีตังค์เติม เอ้ย สวยเว้ย โอ้ยเก็บไม่ทัน
この勝負もらった。
เก็บไม่ทัน โอเค
今度は激辛だよ。
ไม่ต้องถึงแสนก็ได้มั้งเนี่ยใช่ปะอาจจะต้องถึงก็ได้นะครับ
新芽たち。
เราไม่มี Sonic the Hedgehog อ่ะ
この勝負もらった。
น่าจะอาจจะ
今度は激辛だよ。
เกิดการตายได้ เฮ้ย ชนะได้ด้วยเหรอ ไหนบอกว่าใช้ถึงแสนไง อีอย่างวะเนี่ย <laughs> โอเค
言っただろ、
ไปได้ลิงครั้งแรก
逃げ切るってね。
ไม่ เดี๋ยวใช้ลิงนี่เอาบังคับ โอเค บังคับสุ่มเกลือ โอเค บังคับสุ่มกาชานะครับ 1,000 ลิงได้1รอบนะครับ โอเค ของรางวัลในกาชามี Sonic นะครับ แล้วก็มีgem เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เอาไว้น่าจะอัพมั้ง น่าจะเอาไว้อัพแหละ คิดว่าแหละ โอเคครับ ต่อด้วย อันนี้ลุยทั้งหมด 3 ด่านนะครับ ไปด่านที่2ครับ โอเค ได้ 800 ลิงนะครับ ในด่านนี้ ถ้าเรามี Sonic หรือเทสเนี่ยเราก็จะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ โอเค ลุย
この地に平和を。
สวย
お逃げなさい。今度は激辛だよ。
ไปได้ โอ้นี่ก็เนี่ยใส่ โอเค ส่วนตัวคิดว่ายากไหมผมว่ามันก็ยากอยู่นะ โอ้ โอ้ ใครแม่งทำได้วะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ได้เหรอ
この地に平和を。
โอเค
お逃げなさい。今度は
อ๋อมันมีเกาะนี่เอง มันมีเกาะโอเคก็ถือว่าไม่มันบอกว่าต้องใช้แต้มเยอะ เพราะหลังๆผมว่า คุกกี้ผมได้ตายเยอะแน่เลย ชัวร์ 100% นี่ชนะได้ก็
では失礼します。
ผ่านได้ก็โอเคแล้วได้แต้มโบนัสมาประมาณ ได้ประมาณหนึ่งโอเคถ้าพื้นที่ที่3ไม่ไหวก็ไปพื้นที่แรกก็ได้ครับปั๊มง่ายกว่า อันนี้ใช้150,000จะไหวหรือเปล่านะ ไม่ไหวก็ค่อยไปพื้นที่2ก็ได้ครับ ถ้าปลดพื้นที่เราได้ลิงเพิ่มไง โอ้โอเคสวย
この地に平和を。
โอ้ยสวยเว้ยใช้ได้ใช้ได้
お逃げなさい。今度は激辛だよ。
โอเคมันเริ่มตียากขึ้นแล้วครับมันเริ่มตียากขึ้นแล้ว ตัวละครเราผมเริ่มไม่อึดแล้ว เดี๋ยวช่วงหลายๆวันนี้ผมต้องฟาร์มตัว
お逃げなさい。
ละครฮิวดีกว่า ว่าผมต้องอัพตัวฮิวไว้ดีกว่าน่าจะโอเคกว่าครับ เอาเก็บไม่ทันอันหนึ่ง โอเคโอเคสวย ไอ้ยา เอ้ยสวยเว้ย เออหิวให้หิวให้ ถึงบอสนี่น่าจะไม่รอดนะครับดูท่าแล้ว
この地に平和を。
เกาะมี 4ครับ
お逃げなさい。
โอเค อาจจะมีตายอาจจะมีตาย ดูท่าแล้วน่าจะมีตายสักตัวหนึ่ง หรือเปล่าหรือเปล่าเฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายเอ้าไม่ตายสุดยอด
今度は激辛だよ。
เดี๋ยวแต่ว่าด่านต่อไปน่าจะทุลักทุเลน่าจะตายเยอะนะครับ <laughs> ดูท่าแล้วด่านนี้โอเคกว่าเยอะเลย
お宝はいただきだ。
ชนะครั้งแรกครับอ๋อมีแค่3ด่านเหรอเนี่ยโอเค ปั๊ม3ด่าน แล้วก็มีด่านบอสใช่ไหมข้างบนคือด่านบอสใช่ไหม อ๋ออันนี้หมดรองเท้าผมหมดพอดี โอเค skip นะตรงนี้ผมขอ skip ขอให้ โบนัสลิง โอเครองเท้าหมดใช่ไหมถ้ารองเท้าหมดก็ ต้องรอมัน rerun ใช่ไหม วางมินิลิง อันนี้มินิลิงเหรอ ในอาณาจักรใช่ไหม เอามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเคมินิลิง วางไว้สวย พอก่อน มินิลิงนี่มันเป็น ออกจะเป็น เอาลู่วิ่ง Sonic มาด้วยดีกว่า ไว้ให้เต่าคุกกี้เขา ฝึกวิ่งกันตรงนี้นะ อ๋อ โอเค สวยแสดงว่ามันต้องมีรีใช่ไหมมันต้องมี rerun เราสุ่มได้ประมาณ3ครั้งครับก็3รอบเนาะ เรามาลุ้นสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าจะออกเป็นอะไร นะครับ อันแรกครับออกเป็น ไป มาถึงก็ได้เอาดวงดีจังวะหินวิญญาณคุกกี้ เทสนะครับ เป็นหินวิญญาณเนาะ โอเคอันที่สอง ไม่เอาครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันที่สาม ยังเบาๆครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหินอัพคุกกี้เนี่ยเราต้อง อัพประมาณกี่รอบถึงจะปลดนะครับ โอ้20รอบนะแสดงว่า เราต้องสุ่มกาชาอีกบานเลยหรือเปล่า คือมันสามารถกดกี่รอบก็ได้ใช่ไหมให้ผมเดา ให้ผมเดาคือ กดได้อ๋อมันมีจำกัดนะครับก็คืออันนี้จะมีอยู่อีก2หินอันนี้จะมีอีก3หินก็คือ มีทั้งหมด6หินแล้วอีก14หินหาจากไหนอะ สุ่มกาชาเหรอ ก็ไม่น่านะ สุ่มกาชาผมก็สุ่มเพิ่งสุ่มไปเดี๋ยวจะมีคลิปแทรกมานะครับ โอเคครับคลิปแทรกครับ
どうやら説明してもらう必要がありそうだな。
ตัด อ่ะเป็นไงฮะ เกลือไหมฮะสุ่มกาชา คือก่อนที่ผมจะมาอัดเนี่ยก็คือผมอัดไปแล้วคืออัดตอนสุ่มกาชา คือไม่ได้คิดไงว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับไม่ได้คิดไว้ ดิวสุดคุ้มวันนี้ฟรีอยู่แล้วอันนี้ต้องกดนะครับ อันนี้รองเท้า30 119 บาทเหรอก็ถือว่าคุ้มมั้งนะ ที่ผมรอแล้วตอนนี้ผมรอคุกกี้พาเฟ่จังเมื่อไหร่จะ มาให้ผมกดอีกว่า ผมเนี่ย มากลับมาเล่นคุกกี้คิงดอมอ่ะไม่ทัน <laughs> ไม่ทันตอนพาเฟ่จังนะครับก็เลยรู้สึกเสียดายเล็กน้อย
胸に飾ったバラをこの剣で切ってみせましょう。
ในนี้สูงสุด โอเค
勝利のセレモニーは余裕たっぷりの微笑み。
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวสุ่มกาชาอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ กระต่ายดวงจันทร์เหรอ อ่ะสุ่มไปเลย skip ไปเลยเพราะไงก็เกลืออยู่แล้ว Skip ไปเลยยังไงก็เกลืออยู่แล้ว ถ้ามันไม่เกลือมันไม่ใช่ผมนะครับ โอเคคือตอนนี้ผมมีพอสำหรับ หยิบพาเฟ่จังมาได้เล็กน้อยครับ ก็คือ หยิบพาเฟ่จังได้ประมาณ 21 ตัวนะครับ จริงๆใช้แค่ ตัวใหญ่ๆมันใช้ประมาณ 20 ใช่ไหมก็พอดีฮะถ้าแบบพาเฟ่จังกลับมา ให้รีพิกอีกก็นั่นแหละครับ <laughs> จะเอาพาเฟ่จังให้ได้ครับ เพราะว่า ชอบนักพากย์ส่วนตัวคือชอบนักพากย์ครับ โอเค ก่อนที่เราจะจากไปเราก็ต้องอย่าลืมมา ทำอาหารตรงนี้ด้วย4อัน อันนี้ผงบิสกิตนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็jelly bean นะครับ อันนี้เป็น ตุ๊กตาลูกสนนะครับ ตุ๊กตาลูกสนเนี่ยจำเป็นมากๆเลยฮะ แล้วก็อันนี้ ขนมแยมหนึบหนับนะครับ ไอ้เค้ก แยมหนึบหนับนะครับ นี่แล้วก็ก้อนน้ำตาลก้อนนะครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือขวาน แล้วก็อีเตอร์ทนทาน อีเตอร์ทนทานสักประมาณ3ก่อน แล้วก็ ไปเอาเลื่อยอเนกประสงค์ครับ เดี๋ยวครั้งหน้า ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ <laughs> สำหรับ Cookie Run Kingdom นะครับ จะพูด Oven Break อยู่เรื่อยเลย <laughs> ชินแล้วไง ปกติเคยเล่น Oven Break Oven Break ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมทำ ID เก่าหายแล้วผมกำลังปั้น ID ใหม่อยู่ ฉะนั้นก็ใครที่รอ Oven Break ผมอยู่ก็ไม่ต้องรอนะฮะ <laughs> ไปดูเกมอื่นได้ครับ มีเยอะแยะ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ใครที่ชอบครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน See you.